น้องน้ำทิพย์จ๋าน้ำทิพย์สวัสดีค่ะน้ำทิพย์จ๋า จ๋านะคะนี่นะคะช้างพูดได้นะคะน้องน้ำทิพย์นะคะ น้องอายุสิบขวบ น้องน้ำทิพย์หางขดนะคะนี่โดนงูกัดเมื่อตอนเด็กๆทีนี้ก็เลยนะคะหางเน่านะคะ น้ำทิพย์จ๋า น้ำทิพย์จ๋าก่อนลูก ทิพย์จ๋า จ๋านะคะ น้องน้ำทิพย์คนสวย ทิพย์จ๋าจ๋านะคะนี่นะคะ
อันนี้อะไรไปเราผมของแม่นะ
สวัสดี เอฟ ซี ของน้ำทิพย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดต ให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงน้ำทิพย์นะคะ ก็วันนี้ ก็ผ่อนคลายเยอะมากนะคะ ไม่มีอารมณ์เกรี้ยวกราดไม่ดุดันเหมือนทุกวันนะคะ แล้วก็ วันนี้นอนสามเที่ยวค่ะ ก็ นอนหลับสามครั้งเลยนะคะ นอนตื่นเช้าขึ้นมากิน แล้วก็เราพยายามจะให้เขาลงไปดูไปว่ายน้ำแต่เขายังไม่ว่ายน้ำแต่เขาก็นอนหลับนะคะ เราไม่มีใครรบกวน เสร็จแล้วก็ ตื่นขึ้นมานะคะ ก็มากินอีก ตอนนี้เราก็ทำอาหารให้นะคะ มีอาหารครบแทบทุกอย่างนะคะ ก็มีมะละกอที่ปอกแล้ว มีแตงกวาที่น้องน้ำทิพย์ชอบนะคะ แล้วก็ ข้าวโพดหวานเราไม่ให้กินทั้งฝักนะคะ แล้วก็เรามีการตัดให้ แล้วก็มีแตงโมค่ะ แล้วก็มีหญ้านะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเราก็ให้กิน พวกข้าวปั้นเป็นแกลบตอนนี้คุณหมอเสริมวิตามินเป็นวิตามินซีให้นะคะ แล้วก็มีแคลเซียมให้นะ เพราะว่า กระดูกน้องไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ฉี่ของน้ำทิพย์วันนี้ฉี่ค่อนข้างใสนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะดีมากคุณหมออยู่ในโปรแกรมการรักษาและดูแลค่ะ ก็ตอนนี้วันนี้กินอิ่มมากเห็นไหมคะ เอาข้าวโพดหวาน เอาทาเอาเอาโยนใส่ตัวแล้วค่ะ เพราะว่าตอนเช้าที่กินหมดเลย กินทั้งหมดเป็นกะละมัง นะคะ ก็ ตอนนี้ก็ เห็นไหมครับ อาหารเยอะเริ่มเอาโยนเล่นแล้วค่ะ เริ่มเลือกกินเลือกนะคะ ก็อันนี้เป็น มื้อที่สี่แล้วค่ะวันนี้ ก็ กินได้เลือกได้นะคะ เพราะก็แล้วแต่น้องแล้วก็แต่อารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่า ได้นอนหลับนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็น้ำทิพย์มีเพื่อนนะคะ เป็นไก่ค่ะ ชื่อไก่ตุ้ยนะคะ เป็นไก่พิการ ซึ่งครั้งแรกบอกว่าน้ำทิพย์กลัวไก่ แรกๆมาก็เกรงค่ะ แต่ตอนนี้อยู่ด้วยกัน ไก่ตุ้ยนอนกับ นอนกับน้ำทิพย์นะคะ ตอนกลางคืน เดี๋ยวจะส่งรูปไก่ตุ้ยไปให้ดูนะคะ เป็นไก่ตัวผู้ขาพิการที่เราช่วยมาแล้วก็ปล่อยให้เป็นอิสระที่นี่นะคะ เป็นเพื่อนของน้ำทิพย์ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่กลัวไก่แล้วค่ะ แต่หมายังกลัวอยู่นะคะ ก็ดูจากวิวตรงนี้นะคะ น้ำทิพย์ก็จะ enjoy กับการเห็นเพื่อนๆเดินผ่านนะคะ เดินผ่านเธอ แต่ก็มีรั้วกั้นตรงนี้นะคะ ก็เราก็อยากให้น้ำทิพย์ลงเล่นน้ำเหมือนกันนะคะ So we allow น้ำทิพย์ to uh, enjoy the view here, but she's still not confident to go down to the to the uh, uh, swimming pool. You maybe see that is uh, she go down now. The Mahout try to take her down to the swimming pool. ทิพย์ว่ายน้ำค่ะ ช้างหลายเชือกยังกลัวน้ำทิพย์อยู่นะคะ นี่คือสระว่ายน้ำของน้ำทิพย์ค่ะ